เฮ้ยเพื่อนอะไรวะมึงรู้จักการสับรางรถไฟหรือเปล่าโอ้ยก็รู้จักสิมันก็คือการเปลี่ยนเส้นทางเดินของรถไฟไงล่ะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นอ้าวแล้วมันหมายถึงอะไรล่ะหมายถึงนี่อ่ะ ขอโทษนะตัวเองที่มาสายนะรอเขานานไหมอ่ะ <laughs> ไม่นานหรอกครับ darling รอเขานานไหมอ่ะอ้าวเชี่ยแล้วไงอ้าวเฮ้ยมึงเป็นใครวะกูต่างหากจะต้องถามมึงเป็นใครตัวเองอีนี่ใครเนี่ยใช่ darling อีนี่เป็นใครวะคือว่า โอ้ชิตสับรางผิดชีวิตเปลี่ยนเลย กลับมายังปัจจุบันหลังจากที่สองพี่น้องฟ็อกซี่ดูภาพเทปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเขาก็สรุปโดยรวมว่าคันนี่แฮนนั้นเข้าไปใน Dead End Hollow เพื่อไปยังที่กบดานสุดท้ายของแก๊งเรดแฟงแต่ก็เกิดปัญหาบางอย่างทำให้พวกนิโคนั้นติดอยู่ใน Dead End Hollow แต่แล้วในขณะที่พวกเขานั้นกำลังจะดูวิดีโอต่อนั้นเฟรดดี้ก็ได้แจ้งข่าวร้ายให้สองพี่น้องทราบว่า ตอนนี้รถไฟที่ขนส่งระเบิดอีเทอร์นั้นกำลังจะเข้าไปใน Dead End Hollow แล้ว และเมื่อถึงจุดที่ต้องระเบิดแล้วก็ พวกเขาก็จะกดระเบิดทันที และพวกนิโคที่ติดอยู่ในจุดที่ระเบิด ก็จะโดนลูกหลงตูม ตายหาหมด เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่มันมุกตอนที่แล้วนี่นา มึงขี้เกียจคิดใช่ไหมเนี่ย และวิธีในการถ่วงเวลาระเบิดนั้น นั่นก็คือการสลับรางรถไฟ เพื่อให้รถไฟนั้นไปยังไม่ถึงจุดหมาย และจากนั้นก็เข้าไปในรถไฟและกดสวิตช์หยุดการทำงาน ซึ่งเนโกมาตะก็จะอาสาทำหน้าที่นี้เอง และภารกิจหยุดรถไฟก็ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อพวกเขาอยู่ใน Hollow แล้วก็ได้ทำตามแผนการที่วางไว้ นั่นก็คือการสับรางรถไฟ แต่แล้วก็ได้เกิดปัญหาขึ้น เมื่อจุดที่สับรางรถไฟนั้น มีตัวซากรถไฟนั้นขวางทางอยู่ทำให้พวกเขานั้นต้องรีบรีบในการคิดแผนการใหม่ขึ้น แต่แล้วก็ได้มีเสียงของใครบางคนนั้นได้ขึ้นมาตรงอีกฟากหนึ่งของรถไฟ เป็นเสียงของเด็กผู้หญิงท่าทางเขินๆอายๆแถมดูเหมือนว่าเธอนั้นต้องการความช่วยเหลือจากพวกเขา เด็กผู้หญิงได้แนะนำตัวเองว่าเธอมีชื่อว่าโคลิน เป็นพนักงานทำความสะอาด เธอได้อธิบายว่าตัวเธอกับเพื่อนอีก2คนเข้าไปใน Dead End Hollow แต่เกิดปัญหาบางอย่างทำให้เธอนั้นหลงทางกับเพื่อน แถมเธอนั้นไม่มีแครอทอีกด้วยทำให้เธอนั้นหาทางออกไม่ได้ โคลินเข้าใจผิดคิดว่าเนโกมาตะกับสองพี่น้องฟ็อกซี่นั้นเป็นทีมสำรวจทางการ โดยเธอนั้นขอร้องให้เนโกมาตะกับสองพี่น้องฟ็อกซี่พาเธอออกไปจาก Hollow นี้ ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขานั้นช่วยอยู่แล้ว แต่ติดปัญหาตรงที่ตรงซากรถไฟนั้นพวกเขานั้นจะทำยังไงดี โคลินที่ได้ยินพวกเขานั้นพูดคุยกันเรื่องรถไฟ เธอก็ได้พูดว่าเธอนั้นสามารถจัดการซากรถไฟได้ และจากนั้นก็ได้มีเสียงบางอย่างแล้วกับเครื่องยนต์ออกมา จนเกิดภาพ cutscene นี้ขึ้นมา
下から来るのか？ん？うわ、嫌な音だ。
気をつけて。大丈夫？
嘘、破れてない。お待たせいたしました。はじめまして。
ただの家事代行会社か。
ซากรถไฟถูกทำลายในพริบตาโดยฝีมือของเด็กผู้หญิงคนนี้ทำให้เนโกมาตะและสองพี่น้องฟ็อกซี่ถึงกับตะลึงจนถึงขั้นสงสัยว่าโคลินเป็นพนักงานทำความสะอาดจริงๆหรือเปล่าเธอก็ได้ตอบว่าบริษัทที่เธอทำงานนั้นค่อนข้างจะเปิดกว้างรับงานทั้งนอกฮอลโลและในฮอลโลทำให้เธอนั้นมีทักษะต่อสู้มากพอสมควรแต่โคลินยังคงคิดว่าพวกเขานั้นคือทีมสำรวจและขอร้องอีกครั้งว่าพาเธอนั้นออกไปจากฮอลโลแห่งนี้ให้ทีซึ่งเนโกมาตะกับสองพี่น้องนั้นก็ต้องเนียนไปเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและยอมรับคำขอของโคลินในการพาเธอออกจาก Dead End Hollow เวลาผ่านไปสักพักเนโกมาตะและสองพี่น้องก็ได้พาโคลินไปยังทางออกฮอลโลได้สำเร็จโคลินขอบคุณเนโกมาตะและสองพี่น้องไปอย่างมากโดยเธอได้บอกว่าถ้าได้เจอกันอีกแล้วก็เธอนั้นก็จะขอขอบคุณต่อหน้าตัวจริงของพวกเขาเลยซึ่งสองพี่น้องก็พูดกับโคลินว่ารับแค่น้ำใจก็พอแล้ว
彼はきっとこのホローを永遠にさまよっていました。
และเมื่อโคลินได้ออกจากโฮโลแล้วเนโกมาตะและสองพี่น้องก็ต้องทำภารกิจที่พวกเขานั้นวางไว้และเมื่อมาถึงรถไฟเนโกมาตะก็ได้เขวี้ยงแบมบูเอลอสไปยังหลังคารถไฟและให้สองพี่น้องฟ็อกซี่นั้นหาทางเข้าไปในข้างในรถไฟว่างๆก็ออกกำลังกายด้วยล่ะดูสิติดพุงแล้วเนี่ย แต่ทว่าภายในตัวรถไฟนั้นกลับมีผู้คนมากมายทั้งที่บริษัทวิชั่นบอกว่าเป็นรถไฟไร้คนขับและเพิ่มเติมคือแม่งมีอาวุธด้วย หลายบ้องเลยน้องพลุนแน่งานนี้ ซึ่งจังหวะนั้นเนโกมาตะก็ได้ช่วยพวกเราไว้ได้ทันโดยเธอนั้นได้เขวี้ยงเราออกจากรถไฟและบอกให้พวกเขานั้นกลับไปยังร้านวิดีโอเดี๋ยวเธอนั้นจะตามไปทีหลัง
こっちだ。ここは私に任せて先に戻って。キャロットがあるから大丈夫。後でお店に行く。
あ
お兄ちゃん聞こえる？一体何があったの？
何かがおかしい。今から店に戻るから、それまで待っててくれ。